วันนี้เราก็ได้มาเรียนวิธีทำมาม่อนเค้กกัน เราก็จะเอาสูตรและวิธีทำมาแบ่งปันกับเพื่อนๆ และเราจะใส่สูตรไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ส่วนผสมของมาม่อนเค้กก็จะมีสี่ส่วนนะคะ ส่วนแรกก็จะเป็นแป้งเค้ก ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ จะเป็นพัดโบกหรือจะเป็นบัวแดงก็ได้นะคะ แล้วก็ผงฟู เกลือ เราก็จะเอาส่วนผสมทั้งสามอย่างนี้มาร่อน แล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ ปริมาณของส่วนผสมเพื่อนๆก็ดูที่ใต้คลิปนะคะ จากนั้นเราจะมาตอกไข่ไก่และแยกไข่แดงกับไข่ขาวไว้คนละส่วนนะคะ ในส่วนของไข่ขาวนี่เราจะไม่ให้ไข่แดงหลงลงไปแม้แต่นิดเดียวนะคะ เพราะมันจะทำให้ไข่ขาวตีแล้วไม่ขึ้นค่ะจากนั้นเราก็จะมาทำในส่วนผสมที่สองนะคะ ก็จะมีไข่ขาว มีครีมออฟทาทา แล้วก็มีน้ำตาลทรายค่ะ เราก็จะเอาส่วนผสมทั้งสามอย่างนี้ไปตีนะคะ ให้ขึ้นฟูจนตั้งยอดอ่อนค่ะ ระหว่างรอเราก็จะไปทำในส่วนที่สามนะคะ ส่วนผสมที่สามนี้ก็มีไข่แดง มีน้ำตาลทราย มีน้ำอุ่น แล้วก็กลิ่นวานิลาหรือกลิ่นนมเนยนะคะ ปริมาณก็ดูจากใต้คลิปเลยค่ะ แล้วเราก็จะเอามาคนนะคะ เราจะใช้ตะกร้อมือคนคนคนส่วนผสมทั้งหมดนี้ให้เข้ากันค่ะ ระหว่างคนส่วนผสมนี้เราก็จะเอาเนยที่เราไปละลายไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ มาค่อยๆเทลงไป แล้วก็คนคนคน พอเนื้อเริ่มเนียนเราก็จะเอาแป้งซึ่งเป็นส่วนผสมในส่วนที่หนึ่งนะคะ ก็มีแป้งมีผงฟูมีเกลือที่เราร่อนเอาไว้ค่ะ เราก็จะเอามาเทผสมในกะละมังของไข่แดงนี้ เราก็คนไปจนกระทั่งเนื้อเนียนนะคะ เราก็คนมาถึงตอนนี้ก็ดูลักษณะแป้งก็เป็นเนื้อเนียนแล้วนะคะ เราก็จะหยุดคนค่ะ เพราะว่าถ้าคนนานเกินไปจะทำให้เนื้อเค้กเหนียวค่ะ เราก็จะพักไว้นะคะ แล้วเราก็จะกลับไปดูในส่วนผสมที่สองค่ะ ที่เป็นไข่ขาวครีมออฟทาทา แล้วก็น้ำตาลนะคะ เราก็เห็นว่าเขาเริ่มขึ้นฟูแล้ว เราก็จะยกขึ้นมาดูนะคะ นี่ค่ะ ตั้งเป็นยอดอ่อนๆแบบนี้ก็ใช้ได้ค่ะ เราจะกะประมาณแบ่งครีมไข่ขาวในโถนี้ออกเป็นสามส่วนค่ะ เราก็จะตักขึ้นมาทีละส่วน แล้วก็เอามาคนกับส่วนผสมที่เป็นไข่แดงที่เราผสมไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ เราก็จะเอามาตะล่อมตะล่อมนะคะ อันนี้เราจะไม่คนนะ ถ้าคนแล้วส่วนผสมนี้จะเป็นน้ำแล้วก็จะยุบค่ะ เราก็จะค่อยๆตะล่อมไป แล้วก็เติมไข่ขาวไปจนหมดนะคะ แล้วเราก็ตะล่อมตะล่อมจนเนื้อครีมเนียนเป็นแบบนี้ค่ะ เราก็จะมาตักใส่ในถ้วยนะคะ เราก็จะตักใส่ประมาณเศษสามส่วนสี่ของถ้วยค่ะ เพราะว่าเวลาเราเอาขนมไปใส่ในเตาอบแล้ว ขนมเขาก็จะขึ้นฟูมาอีกค่ะ พอเราตักใส่ถ้วยแล้วเราก็จะเอามากระแทกบนโต๊ะสักสองครั้งนะคะ เพื่อจะไล่ฟองอากาศ ตอนนี้เราก็ตักใส่ถ้วยจนหมดแล้วนะคะ เราก็จะไปเอาเมล็ดธัญพืชค่ะ มีเม็ดแตงโม เม็ดมะม่วงหิมพานต์ แล้วก็เม็ดอัลมอนด์ แต่เขาก็จะทำให้มันเป็นเล็กๆหยาบๆหน่อยนะคะ แล้วก็เอามาโรยบนหน้าขนมค่ะ โรยครบทุกถ้วยแล้วเราก็เอาไปเข้าเตาอบได้เลยค่ะ แล้วก็วอร์มเตาอบไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะตั้งเตาอบไว้ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย องศา เปิดไฟบนล่างค่ะ ช่วงที่เราใส่ขนมเข้าไปในเตาอบ สิบ นาทีแรก เราห้ามเปิดเตาอบเลยนะคะ ถ้าเราเปิดเตาอบเนี่ยจะทำให้ขนมเนี่ยยุบค่ะ เราจะใช้เวลาอบประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วเราก็เปิดออกมา เราจะใช้ไม้แหลมจิ้มนะคะ แล้วขึ้นมาดู ถ้าไม่มีอะไรติดไม้ขึ้นมาก็แสดงว่าขนมสุกค่ะ แต่ถ้ายังมีเราก็อบต่อ และตอนนี้มาม่อนเค้กเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ กุศลใดที่เกิดจากการแบ่งปันคลิปนี้ขอกุศลนั้นจงสำเร็จแด่อาจารย์ผู้สอนขอให้ท่านมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ และสุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องยาย่าศิลาด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อแจ้งเตือนเวลาที่เราได้ลงคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ